วัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้ช่วงรองลุยสวนนะคะ เรามา ที่สถานที่หนึ่งเดี๋ยวยังไม่ได้บอกว่าที่ไหน แต่ว่าวันนี้ตื่นเต้นมากๆ พอรู้ว่าจะได้มาที่นี่นะคะ แล้วก็เป็นผลไม้ที่ ชอบมากๆ ตัวผมเองจะเป็นคนที่ชอบชอบตัวนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้มาที่นครสวรรค์นะคะ ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าที่นี่จะเป็นแหล่งที่มีการปลูกผลไม้ชนิดนี้นะคะ วันนี้มากับที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าพี่ปา
ปาปาริชาติทองศักดิ์นะคะ เป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ของบริษัท World Class Innovation ค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของสวนกันค่ะ ว่าวันนี้อ่ะ เจ้าของสวนเนี่ยดูดูสิคะหน้าตาแบบสวยมากๆเลย แต่มาทำสวนสวนอะไรคะพี่
สวนอินทผลัมค่ะ
อ่าอินทผลัมน้องพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะพี่จิตรแนะนำตัวนิดนึง
ค่ะ พี่ชื่อสมจิตพัฒนาไทยนะคะ เจ้าของสวนค่ะ
โอ้แล้วที่นี่มันที่ไหนนะคะพี่ที่เนี่ย
อ๋อ ที่นี่อ่าตำบลวังม้าค่ะ
ที่อยู่แล้วค่ะ
อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ที่นี่เป็นสวนอินทผลัม อันนี้อินทผลัมเนี่ยมันมันมีกี่ประเภทคะพี่ที่เอามาปลูก
ใช่ค่ะ ที่สวนพี่เนี่ยจะมีสามสายพันธุ์ค่ะ ก็คือบาฮีเนื้อเยื่อ แล้วก็โคนิซี่ อัมเพชรดาฮานค่ะ
ค่ะ
สามสายพันธุ์ค่ะ
จะเป็นอินทผลัมสำหรับทานสดเท่านั้นใช่ไหมคะ
ทานสดเท่านั้นค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วเจอกันได้ยังไงคะกับผลิตภัณฑ์
อ๋อ
ก็เป็นพี่น้องกันค่ะเป็นพี่
อ่า
อืม
น้องกันแล้วก็ได้มาแนะนำให้พี่ได้ใช้ค่ะ
อ่าก็คือหลังจากที่ใช้ไปแล้วเป็นไงบ้าง หมายถึงว่ามีปัญหาก่อนหน้านี้ไหมคะ ถึงถึง
ปัญหาก่อนหน้านี้อ่าเมื่อปีที่แล้วเอาเอาใกล้ๆเลยเนาะ
อ่าถึงได้มีการแนะนำ ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วก็คือผลผลิตอ่ะเราจะได้น้อยกว่าปีนี้ เมื่อปีที่แล้วจะมีแค่พันกว่าจันประมาณพันสองอินทผลัมนะเขาจะเรียกเป็นจันนะจริงๆแล้วอ่ะปีนี้มันเพิ่มขึ้นมาเท่าตัวนับเลย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
สองพันสองร้อย จันจาก สี่ร้อย
จาก
ต้น
จากสี่ร้อยกว่าต้น หมายถึงว่า
ตอนนี้ไม่น่าจะถึงสี่ร้อยแล้วเพราะด้วงกินไปมั่งแล้ว น่าจะอยู่สามร้อยเก้าสิบ
ให้ อ๋อเป็นของที่ด้วงชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วสี่ร้อยกว่าต้นเนี่ยค่ะ อาจจะเหลือสักสี่ร้อยแต่ก็เห็นปลูกทดแทนอยู่ใช่ไหมคะ
นะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วอายุของเขาล่ะคะพี่ตอนนี้อายุกี่ปีแล้วคะอายุของ
อายุตอนนี้อ่าเก้าปีค่ะ เริ่มปลูกเก้าปีแต่เก็บผลผลิตได้ปีที่ห้า
ปีที่ห้าก็เท่ากับตอนนี้ก็เก็บมาได้ประมาณสี่รอบละสี่ปีแล้วเนาะแล้วผลผลิตที่ได้เนี่ยหมายถึงว่ามันมันมีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
ค่ะ ค่ะ จากปีแรกเลยอ่ะเราประสบปัญหาคือโควิดและลูกเล็กเรายังไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เราค่อยๆเรียนรู้มาจนมาปีนี้เราคิดว่าเราน่าจะประสบความสำเร็จอะค่ะเพราะว่าขั้วเหนียวขึ้นที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้
ค่ะ ค่ะ
ลูกร่วงก็ไม่มีแมลงก็ไม่มีคือหลักๆเลยแมลงวันทองอะถ้าสุกงอมอย่างนี้นะมันจะมาและมันจะพากันมายกพวกมาจากปีที่แล้วมันตามไปถึงที่ร้านขายนั่นน่ะแต่ปีนี้เราไม่มีหลังจากใช้สองตัวเนี้ยมันเห็นผลชัดคือตรงเนี้ยแมลงอะไม่กวน
ค่ะแล้วโรคอะคะโรคอื่นๆเขามีไหมคะปกติแล้วค่ะ
ค่ะ โรคอื่น โรคอื่นๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี่แหละแมลงนี่แหละส่วนมากอ่าแมลงกระด้วง
มีแต่แมลงอย่างเดียว คือแมลง แมลงกระด้วงอ๋อก็จะมีหลักๆก็จะมีสองสองชนิดนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะแมลงกระด้วงแล้วก็ลูกร่วง
ก็เท่ากับ เอ่อลูกร่วง
ขั้วไม่เหนียว
เขาจะร่วงตอนไหนบ้างคะปกติแล้วช่วงที่ที่ที่ร่วง
อ่าช่วงช่วงช่วงที่เราเก็บผลผลิตเนี่ยค่ะ
หมายถึงช่วงที่เขาเป็นจันทร์หรือว่าลูกเล็กเนี่ยคือยังใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เป็นเป็นจันเนี่ยเขาจะไม่ร่วงเลยเขาจะมาร่วงช่วงเนี่ยที่จะเก็บผลผลิตเนี่ยบางทีเราไปโดนปุ๊บเนี่ยร่วงเลย
ค่ะ แล้วเวลาที่เขาห่อนี่เขาห่อช่วงไหนคะพี่เวลาที่เราห่อ
ห่วงห่อช่วง
ค่ะ
หลังจากเราเด็ดลูกออกเพื่อที่จะให้ลูกมันใหญ่เราผสมเกสรหลังจากนั้นประมาณเดือนกว่าๆค่ะแล้วเราก็จะเริ่มห่อแต่ปีนี้เราห่อไม่ทันเพราะช่อมันเยอะมากเราต้องใช้คนงานเพิ่ม
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ อืม ค่ะ
และต้นมันสูงด้วยค่ะตอนนี้
หลังจากที่ที่ผสมเกสรแล้วอะกี่เดือนคะถึงเราจะสามารถเอามาทานได้
หลังจากผสมเกสรแล้วห้าเดือนค่ะมันมีอายุร้อยห้าสิบวัน
ค่ะ ประมาณห้าเดือนค่ะ
ค่ะห้าเดือนห้าเดือนเต็ม
แล้วถ้ามันเลยล่ะคะมันจะมีอะไร
ถ้ามันเลยมันก็จะงอมไม่มีผลอะไรมันก็จะงอมสุกไปแต่สุกเราก็กินได้
มีมีผลอะไรไหมคะ ค่ะ ค่ะ
งอมเราก็กินได้อืม
ลูกงอไม่คือสุกแล้ว
ค่ะสุกแล้ว
ที่ที่มัน มันจะออกเป็นแบบนิ่มๆเลยใช่ไหมคะอ๋อเอาแล้วมันดูแลยากไหมคะพี่เล่าให้มาฟังนิดนึงว่าการดูแลของเขาหรือธรรมชาติของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นพืชทะเลทรายหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมาอยู่กับเราแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
มาอยู่มาอยู่กับเราเนี่ยเขาทนแล้งทนร้อนแต่เขาก็ต้องการน้ำนะยิ่งช่วงผลผลิตออกเนี่ยคือน้ำขาดไม่ได้เลยถ้าขาดลูกเขาก็จะเหี่ยวแล้วไม่ไม่ไม่ยังไงไม่เต่งไม่อะไร
อืม ค่ะ
ไม่สมบูรณ์อะแล้วก็
แล้วหลังจากที่ใช้แล้วตอนนี้หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงหมายถึงว่านอกจากที่มันไม่ร่วงแล้วแล้วก็ช่อมันมากกว่าเดิมใช่ไหมคะเรียกจันทร์แล้ว
หลังจากที่ใช้ ใช่ค่ะ จันมากกว่าเดิม
มันเป็นยังไงอีกบ้างมันที่เพิ่มเติมจากนี้
ต้นก็ดูแบบมันแข็งแรงมันเขียวอะดูแล้วมันเขียวมันไม่โทรมไงเนี่ยดูยอดอะเขียวนวลมันต่างกว่าทุกปีอะ
ค่ะ อืม ใช้กี่ครั้งคะเนี่ยบอก
ใช้แค่หกครั้งเองจริงๆต้องใช้มากกว่านั้นที่อย่างน้องเขาบอกตั้งสิบห้าวันครั้งหนึ่งพี่แต่เราก็แอบเดือนละครั้งก็ได้มั้ง <laughs> จริงๆก็เหมือนเรายังไม่ค่อยยังไม่เปิดใจ รับเท่าไหร่เราคิดว่ามันจะดีน้อยจะดีไหมอะไรประมาณนี้ใช่ค่ะ
ค่ะจะดีไหม ครั้งแรกเลยใช้ตอนไหนคะครั้งแรกเลยเนี่ยใช้ตอนไหนคะ
ครั้งแรกเลยใช้ตอนที่ว่า ก่อนออกจันทร์ครั้งแรก
อืม
ก่อนออกจันทร์ ครั้งแรกสองครั้งที่ว่าจันจันจะเกิดใช้ไปสองครั้ง
ก่อนออกจันทร์ก็คือหมายถึงก่อนที่เอ่อคำว่าจันทร์ก็คือดอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าก่อนที่จะออกมาใช่ไหมคะ
ก่อนผสม
ประมาณ
หรือก่อนที่จะผสมคะตอนไหน
ก่อนก่อนผสม
ก่อนก่อนก่อนเราจะใช้ช่วงพฤศจิกาธันวาก่อนออกจันทร์
ออกจากนี้คือก่อนที่จะผสม
ใช่ใช่ก่อนผสม
อ๋อก่อนที่จะผสมอ๋อก็เลยใช้มาละใช้มาก่อน
อ่าสองสองครั้งแล้วก็เว้นมาอ้าวพอเริ่มออกจันทร์ก็เอาอีกสักครั้งหนึ่งอ่าพอเริ่มนั่นก็ไล่มาเดือนละครั้ง
อ่าฮะ อ่า อืม
นับเดือนละครั้ง
ครั้งละชุดใช่
อืม
ครั้งละชุด
ไหมคะพี่ครั้งละชุด
ครั้งละชุด
ยังไม่เต็มที่ค่ะ
เดือนละครั้งครั้งละชุดยังยังยังได้ผลขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ผลผลิตนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือจากพันหนึ่งพัน
พันสอง
ค่ะ
พัน
ประมาณ
พัน
สอง
พันสอง
สองเป็นสองพันสอง
ก็เป็นสองพันสองก็เพิ่มมาอีกเท่าตัวเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่แต่น้ำหนักอ่ะก็คือจากเดิมอ่ะก็คือ
อ่า
อืม
จากห้าตันอ่ะปีนี้ประมาณสิบตันได้อ่ะค่ะ
ก็ สิบ สิบตัน
ปีนี้สิบตันโอ้
ได้
สิบตันประมาณสิบตัน
โห อืม
สิบถึงสิบเอ็ดตันที่คาดไว้นี่เฉลี่ยแค่จันละห้ากิโลนะแต่จริงๆแล้วมันมากกว่านั้นจันหนึ่งมันทิ้งสิบโลก็มีแต่เราเฉลี่ยแบบเบื้องต้น
ค่ะ อันนี้พี่ตัดไปเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
เพิ่งตัดไปได้อาทิตย์เดียวก็ประมาณสักตันกว่าๆเอง
ก็คือตอนนี้ก็รอให้เขาสุกอ่าเพิ่งเริ่มใช่ไหมคะ
เพิ่งเริ่ม ใช่ค่ะเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
ก็ปีนี้เห็นพี่บอกว่าลาช้าด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ออกช้าออกช้ามากปีนี้
อ่า แต่เมื่อกี้ล่ะเราได้ชิมแล้วนะคะ ก็คือหวานมากๆเลย
อ่า ค่ะ
เนาะแล้วก็
จากต้นเลยใช่ไหมคะถ้าเราชิมจากต้นเลยใช่ไหม
ฮะ ชิมจากต้นเลยจะบอก <laughs> เป็นผลไม้ที่เราชอบเป็นพิเศษก็บอกเป็นผลไม้พระเจ้าไงเนาะใช่ปะ
อืม ใช่ใช่ผลไม้พระเจ้า
เออมันเป็นผลไม้ที่ที่เขาให้คุณค่าให้ประโยชน์ให้คุณประโยชน์ค่อนข้างสูงค่ะ
มันมัน มันไม่เน่า มันไม่เน่าถ้าอย่างอย่างผลไม้อื่นนะคือถ้างอมอย่างเงี้ยมันจะมีหนอนมีอะไรแต่นี้ไม่มีนะคะมาคือมันไม่เน่า
อืม อืม เรื่องราคาพี่เป็นยังไงบ้างคะตลาดตลาดของอินทผลัมตอนนี้
ราคาตลาด ตลาดไม่ค่อยดีเนาะเพราะว่าทุเรียนคำถูก
อืม
คนส่วนใหญ่บางคนก็จะไม่รู้จักอินทผลัมนะคะ
ค่ะ
ยังไม่รู้จักกินยังไม่รู้จักชื่อมันคืออะไรเขาจะรู้จักจาก อ่าอินทผลัมที่มันอยู่ในกล่องอ่ะ
ค่ะอ่าไอ้ที่มันเป็นอบแห้งที่แห้งๆใช่ไหมคะที่เป็นแห้งๆอ๋อ
อ่ามันเป็นพันธุ์กินแห้งอบแห้งใช่ใช่ เขาจะรู้จักแต่อันนั้นแต่ของเรามันพันธุ์กินสด
อืม
บางคนก็กินได้หรือมันไม่ต้องรอให้งอมหรืออะไรอย่างเงี้ยบอกได้นี่แหละคือมันเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งบอกกัน
อืม
มันเป็นบาฮีกินสด
บาฮีกินสดอ่านะคะแล้ว
ใช่ กินสด
แล้วการปลูกที่พี่บอกว่าการปลูกกับต้นกับเนื้อเยื่อมันต่างกันยังไงคะการเพาะเนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่อนี่เหมือนแบบว่าเขาสั่งสายพันธุ์มาจากห้องแลบอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นตัวเมียเลย
ค่ะ
เราไม่ต้องมาเสี่ยงแล้ว
อ๋อถ้าถ้าเราไปซื้อที่เป็นต้นแล้วอาจจะต้องเสี่ยงใช่ไหมคะว่า
ไม่ ซื้อที่เป็นต้นเสี่ยงอาจจะเป็นตัวผู้แต่ก็จะไม่ค่อยหวานเหมือนเหมือนเนื้อเยื่อ
อืม อ๋อแล้วการผสมเห็นบอกว่ามันจะมีรอบๆที่พี่ปลูกด้วยมันจะต้องใช้ตัวผู้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะต้องมีตัวผู้และเราต้องขึ้นไปผสมเองไม่ใช่ว่ามันจะมีตัวผู้ตัวเมียอยู่อยู่ในต้นเดียวกันเราต้องผสมค่ะตัวผู้ก็จะออกก่อนจันจะออกก่อนประมาณเดือนมกรามกราเราตัดจันตัวผู้ไปไปตากแดดแล้วก็เคาะเกสรไว้พอเคาะแล้วเรารอตัวเมียออกประมาณกุมภาต้นกุมภากลางกุมภาไปเรื่อยๆแล้วแต่เขาหลังจากนั้นเราก็เอามาผสมกับตัวเมียเอาตัวผู้ที่เราเคาะไว้อ่ะอ่าแล้วก็เกสรตัวผู้อ่ะจะแพงมากเลยนะปีนี้ของเราอ่ะออกจั่นเยอะเกินไปของตัวผู้เราไม่พอเราต้องไปซื้อสวนอื่นมากิโลละสองหมื่นขีดละสองสองพันนะคะเราอาจจะไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ตัวผู้ว่าเราจะบำรุงให้ดีแหละเราไม่คิดว่าตัวเมียจะออกเยอะ
อ๋อ ที่เราเคาะไว้ค่ะ อืม ฤดูกาลต่อไปพี่จะประทับใจตรงนี้แล้วจะใช้ต่อไปไหมคะเนี่ย
ใช้ต่อสิคะ
<laughs> พี่อย่าลืมนะคะทางดิน
ค่ะ
หญิงเกษตรของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
อ่าตัวไม่ได้ก็ไม่กล้าใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่กล้าใช้หญิงเกษตรไม่ได้ใช้เลยมาใช้ตอนหลังเนี่ย ลองสักหน่อยนิดนึง
นิดนึง สักนิดนึง
จนรอบสุดท้ายแล้ว มันก็ไม่น่า
ไม่เป็นไรค่ะพี่นี่ขนาดพี่ใช้ไอตัวคู่หูเนี่ยพี่ใช้แค่ห้าหกครั้งยังได้ผลขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วนี่ก็ถ้าเราใส่หญิงเกษตรไปด้วย
ค่ะ
คือมันก็จะทำให้ดินดีขึ้นเนาะการดูดซึมของของอ่าของรากมันก็จะดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะด้วงเนี่ยเราก็มีตัวสารชีวพันธุ์นะคะกำจัดได้หมดเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ทั้งด้วงแล้วก็แมลงวันทองนะคะ
ค่ะที่ชอบตรงนี้แหละชอบตรงที่ว่าเป็นชีวพันธุ์
เนาะ แล้วก็เป็นอินทรีย์
เป็นอินทรีย์เพราะว่า
ค่ะ
ไม่อยากเอาอ่าเคมีเข้ามาไงเพราะว่าบางทีเราเนี่ยอย่าง เราเดินมาเนี่ยเราเด็ดกินได้เลยอ่ะเรามัน ไม่ต้องกลัวอะไรใช่ไหม
อืม
พอดีเราก็นึกถึงลูกค้าบางทีเขาก็มาก็
เด็ด
ชิมได้ไหมเขาก็เด็ดเงี้ยก็เหมือนเราอ่ะใช่
เด็ดเลย ใช่ค่ะเรามีความรู้สึกมันอยู่ข้างบนอ่ะมันสูงไง
อืม ใช่มันสูง
แต่เราไม่รู้ว่าตอนเขาตัดไปแล้วไปทำอะไรบ้างใช่ไหม อันนี้ก็คือเด็ดกินได้เลยใช่ป่ะเออ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่นี้พอเห็นเห็นผลแบบนี้แล้วเนี่ยปีหน้าก็ยืนยันว่าจะใช้ต่อ
ใช้ต่อค่ะและราคาก็ไม่แพง
ใช่ไหมคะ ราคาไม่แพง
ใช่ราคาไม่แพง
แล้วพี่อยากฝากบอกอะไรกับกับคนที่เขาเอ่อไม่ค่อยกล้าใช้กับอินทผลัมบ้างคะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีผลผลิตแค่ปีละครั้งอ่ะบางทีเขาไม่กล้าที่จะใช้ไม่กล้าแบบเออไม่กล้าที่จะเสี่ยงกลัวว่าเฮ้ยลูกจะแตกไหมหรือมันจะมีปัญหาอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ลูกก็ไม่แตกอ่าปีเนี้ยอืมนึกอะไรไม่ค่อยออก
ปกติอะค่ะ
แตก
อ๋อมันเกิดจากอะไรคะ
ฝนชุกๆเนี่ยมันจะแตกเลยเนี่ยลูกพอเนี่ยมาต้นเดือนมิถุนานะฝนแรงมากเลยทีเนี้ยเออมาเปิดดูเออลูกก็ไม่แตกว่ะก็บอกงั้นอืม
อืมอ่ะ
ลูกก็ไม่แตก
พี่บอกกับทางบ้านเขาให้แบบนิดนึง
ฝาก
ว่า
ว่าใช่ค่ะฝากบอกเนาะ
ซื้อคู่หูแล้วนะ
อ่า
ฝากคู่หูหน่อย
อืม
ฝากคู่หูหน่อยนะคะใช้ดีค่ะและถูกด้วยค่ะลองเปิดใจสามเกลอดูสักครั้งหนึ่งแล้วท่านจะติดใจค่ะ โอเคไหมคะ
อ่ะที่ปรึกษาหน่อยค่ะฝากกันหน่อยค่ะ
<laughs>
ก็ฝากสามเกลอเวิลด์แพลนท์ของ World Class Innovation ด้วยนะคะ เป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้ในสวนไหนก็สามารถเห็นผลผลิตได้อย่างชัดเจนค่ะ ต้นไม้ไม่โกหกอย่างแน่นอนนะคะ ก็ฝากสินค้าดีๆของบริษัท World Class Innovation ด้วยค่ะ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะก็สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเอ่อ World Class Innovation ค่ะก็สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะแล้วก็ปณิธานของบริษัทหรือเจตนารมณ์ก็คือต้องการช่วยเกษตรกร
ค่ะ ใช่
ให้ลดต้นทุนนะคะแล้วก็ช่วยเพิ่มผลผลิตด้วยค่ะที่สำคัญไม่มีสารพิษเจือปนนะคะแล้วก็ เมื่อต้นทุนลดแล้วเนี่ยกำไรก็เพิ่มขึ้นค่ะเพิ่มผลกำไรแล้วก็จะช่วยให้เกษตรกรรมของไทยเรายั่งยืนค่ะวันนี้สำหรับสวนอินทผลัมสวนแรกเลยนะคะของบริษัทเนี่ยเดี๋ยวต่อต่อไปเราก็มาชมกันค่ะว่าพี่จิตรจะแนะนำสวนอินทผลัมที่ไหนได้อีกนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายทำกันค่ะเพราะว่ามันวิเศษมากๆเลยมันอร่อยเนาะที่เนี่ยหวานเจี๊ยบเลยนะสามารถมาตัดได้ที่ต้นด้วยใช่ไหม
ได้ค่ะถ้าลูกค้าสนใจอยากอยากจะเดินมาตัดมาชี้เอาเลยช่อไหนช่อไหน
นี่ไงเห็นไหมเจ้าของ
ได้หมดค่ะ
เนี่ยเจ้าของสวนใจดีมากๆเลยนะคะไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะใจดีด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะกินอินทผลัมเลยสวยค่ะ
อืม <laughs> นั่นไงว่าแล้วเดี๋ยวแหม่มต้องกลับไปกินเยอะๆเพราะอยากสวยแบบพี่จิตรนะคะงั้นก็เดี๋ยววันนี้เราสามคนเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพบกันโอกาสหน้านะคะว่าเราจะไปเยี่ยมชมที่สวนไหนอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ